คุณแอ๊ก สราวุธ บอกว่าทำไปนานๆจะเมื่อยไหล่และจะกระสับกระส่าย ควรหยุดใช้มือไกด์เมื่อไหร่ถึงจะดีครับ
ตอนที่เรารู้สึกว่าเริ่มเป็นสมาธิบ้างแล้วเนี่ยลองหยุดเพื่อที่จะเห็นนะว่าไอ้ภาวะทางกายของเราภาวะทางใจของเรายังเป็นสมาธิต่อได้นานแค่ไหนแต่ถ้าหากว่า ทำไปแล้วยังสบายอยู่นะ มีความรู้สึกว่าสติตื่นแล้วก็ไม่เมื่อยก็ทำต่อไปจนกระทั่งถึงจุดที่เมื่อยนี่แหละ จุดที่จุดที่เมื่อยเนี่ยมันจะเป็นตัวตัดสินอย่างหนึ่งนะว่าพอเราหยุดพักลงแล้วนะมันจะมีสมาธิต่อได้ไหมถ้าหากว่ามีสมาธิต่อได้แปลว่าเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางนะแล้วดูว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหน ก่อนที่เราจะสมควรใช้มือไกด์ต่อในรอบต่อไปนะ ผ่อนสั้นผ่อนยาวแล้วก็มีการหยุดพักบ้างมีการทำต่อบ้างเนี่ยนะเท่าที่เห็นมา มีหลายแบบนะอย่าง บางคนเนี่ย ทำแบบเอนหลังเพราะว่าสภาพร่างกายมันไม่ไหวจริงๆมันตึงทั้งตัวอยู่นะก็เลยใช้วิธีเอนหลังด้วยเก้าอี้ที่สามารถปรับเอนได้สี่สิบห้าองศาอะไรแบบนี้แล้วทำไปเรื่อยๆก็พบว่ามันไม่เมื่อยเหมือนกันนะมันเป็นเหตุให้รู้สึกไม่มีความกระสับกระส่าย ได้นานๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลองสังเกตตัวเองดูนะว่ามันมีจุดที่เราตึงอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าถ้าหากว่าใช้ไอ้สี่สิบห้าองศามาช่วยนะมันช่วยได้ไหมแล้วก็ที่สำคัญเลยที่ผมบอกไป หลายครั้งนะครับอันนี้สำหรับทุกท่านเลยนะ ถ้าหากว่านั่งเก้าอี้แล้วมันสบายไม่กระสับกระส่ายไม่เมื่อยไม่เมื่อยเร็วนะอยากให้นั่งเก้าอี้ไปเลย เพราะว่าถ้าใช้มือไกด์เนี่ยบางทีถ้าขัดสมาธิเนี่ยมัน มันจะมีผล กับการ ดันตัวนะดันตัวดันหลังซึ่งถ้าหากว่าสรีระของคุณมีปัญหาอยู่เฉพาะตัวมันก็อาจจะมาเพิ่มภาระหนักให้กับไอ้ปัญหาที่มันมีอยู่แล้วได้นะจุดที่มันเป็นเกร็งเนื้อเกร็งตัวอยู่ก่อนนะมีความสะสมนะในการ ที่กล้ามเนื้อมัน มันมันแน่นๆมันเครียดๆอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าช่วงที่ยังไม่เป็นสมาธิแบบตั้งมั่นดีๆเนี่ยเราอาศัย เก้าอี้หรือว่าที่นั่งที่นอนอะไรที่มันมาช่วยตรงนี้ได้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมนี่จริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้อง ทำท่านั่งเสมอไปก็ได้นะอย่างที่ผมเคยให้ท่านอนไปเนี่ยนะ เวลาที่นอนลงหงายมือออกนะครับแล้วก็ทำความรับรู้เวลาหายใจเข้านะว่าเออเนี่ยมัน มี ลมเข้าเหมือนกับฝ่ามือเนี่ยช่วยเอาลมเข้ามานะแล้วก็เวลาที่ ลมออกเราก็ ผายมือกลับลงไปนะจนเกิดความรู้สึกว่าว่างแล้วก็พร้อมจะหลับแบบสบายได้อันนี้มันก็จะเป็นเหตุให้คุณเกิดความเข้าใจว่าการใช้มือเนี่ยนะถ้าหากว่า เราใช้อย่างถูกต้องนะครับ เอ่อมันเป็นเหตุให้สบายได้ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนนะอ่าพอได้ความสบายในอิริยาบถหนึ่งนะครับคุณก็จะ มีความคุ้นชินมีความชำนาญ นำไปต่อยอดกับอิริยาบถอื่นได้เช่นกันนะอ่ะท่านต่อไปครับ
พอดีน้องแหม่มมีฝากคำถามมาเพิ่มนะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าปวดคอบอกว่าถ้าใช้วิธีที่ยังไม่รีบแหงนหน้า รอจนยกมือเกือบสุดก่อนนิ้วจะประกบกันข้างบนแล้วค่อยแหงนหน้า ส่วนตัวส่วนตัวรู้สึกช่วยเรื่องปวดคอได้ อันนี้ทำถูกต้องไหมคะ
ถ้า ถ้าหากว่าเราได้เป้าคือรู้สึก
นะคะพอดีเมื่อกี้เบลเบลฝากถามค่ะ ไม่ใช่น้องแหม่มขอโทษค่ะ
โอเค
เบลแอดมินเบลฝากถามเพิ่มเติมมาค่ะ
โอเคคือถ้าหากว่า เราได้เป้านะ ใจของเรามีความว่าง พร้อมที่จะรู้สึกถึงลมหายใจ จะขาเข้าหรือขาออกก็ตามเนี่ยได้ชัดว่าลมหายใจเนี่ยมันเป็นภาวะที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหน้าจิตนะ แล้วรู้สึกว่างๆอยู่แล้วรู้สึกถึงลมหายใจชัดไม่ว่าคุณจะทำอะไรแตกต่างไปแค่ไหนเนี่ยนะถือว่าใช่หมด ไอ้ที่ผมทักไปเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเพราะว่ามันยังไม่ได้เป้า พอไม่ได้เป้าแล้วผมก็เลยเอาพยายามเอาเข้าจุดที่มันน่าจะได้เป้านะ เป้าเนี่ยอยู่ที่จิต ไม่ใช่อยู่ที่ท่านะท่าเนี่ยจะไม่มีความหมายเลยคือพอทำไปได้ถึงสมาธิเนี่ยอยากแนะนำให้หยุดใช้ท่าด้วย นะเพื่อที่จะให้สมาธิมันตั้งมั่นอยู่ มีกำลังของมันค้ำจุนอยู่ด้วยตัวของมันเองนะฮะ การใช้ท่าเนี่ย มันสำหรับ ได้กวาดคนส่วนใหญ่ที่ ทำสมาธิแบบนิ่งๆทั้งชีวิตแล้วยังไงมันก็ไม่ได้ นะอันนี้เอากันจริงๆเลยคือ คนส่วนใหญ่นะผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยตายหมดนะไม่มีทางที่จะคืบหน้าทางสมาธิเลย เอ่อมันหรือได้สมาธิก็ได้สมาธิแบบฟรีซนะมันแช่แข็งอยู่เฉยๆมันไม่ได้มีความคืบหน้าเป็นตัวตื่นตัวรู้อะไรขึ้นมาทีนี้ ที่เรามาใช้ท่ากันอยู่ทำความเข้าใจกันดีๆว่าเราต้องการจิตที่มันมีสติและจิตที่มันจะมีสติแบบอานาปานสติได้อย่างที่ผมแยกเป็นองค์ประกอบให้ดูเนี่ยมีวิตกะมีวิจาระมีปิติ มีสุข ซึ่งตรงนี้สำคัญขาดไม่ได้บางคนกลัวความสุขบางคนเนี่ยถูกเตือนมาเหลือเกินนะบอกว่าไอ้ปิติและสุขเนี่ยให้ระวังให้ดีจะไปติดมันเนี่ย มันต้องมีนะ ของต้องมีนะ ในสมาธิเนี่ยไม่มีไม่ได้ อันนี้เราจะไม่ติดสมาธิไม่ติดสุขก็ต่อเมื่อเรารู้วิธีที่จะดูมันเท่านั้นเอง ซึ่งตรง ตรงก่อนที่เราจะมีสติรู้วิธีดู นะ ไม่ให้ติดสุข ไม่ให้ติดปิติเนี่ย ต้องให้ปิติกับสุขเกิดขึ้นให้ได้ซะก่อน ซึ่งมันก็จังหวะที่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมโค้ชมาเนี่ย ก็จังหวะที่เงยหน้าชูมือสุด ที่จะเห็นว่ามันเริ่ม ได้น้ำได้เนื้อกัน นี่ถ้าใครมีอุบายหรือว่ารู้สึกว่าท่าทางที่เราใช้เนี่ย มัน ช่วยให้รู้สึกเบาสบายเบิกบานไม่เมื่อย ไม่เมื่อย ไม่เกร็งส่วนใดส่วนหนึ่ง ไม่เมื่อยคอได้ ถือว่าโอเคหมด นะฮะ